ปุ๊ก อาภัสรา เผยภาพล่าสุดลูกชายคนโตหม่อมโจ้ไม่ลืมเข้ามากราบวันแม่ ต้องบอกว่าล่าสุดปุ๊ก อาภัสรานางงามรุ่นใหญ่ นั้นก็ได้เผยภาพล่าสุดลูกชายคนโตหม่อมโจ้ไม่ลืมมากราบวันแม่ เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศต้องรู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน สำหรับปุ๊ก อาภัสรา ผู้ครองมงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกของเมืองไทย ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เธอจะมีอายุ เจ็ดสิบหก ปีเข้าไปแล้ว แต่ความสวยสง่าของปุ๊ก อาภัสราก็ยังคงมีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทางด้านชีวิตครอบครัวของอาภัสราหงสกุล นั้นเธอมีลูกทั้งหมดสองคนนั่นก็คือ หม่อมหลวง รุ่งคุณ กิติยากร หรือที่รู้จักกันดีในนามหม่อมโจ้ ลูกชายคนโต และป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ น้องต่างบิดา แรปเปอร์หนุ่มสามีของนางเอกสาวมากกี้ ราศี ต้องบอกว่าล่าสุดปุ๊ก อาภัสรานางงามรุ่นใหญ่ นั้นก็ได้เผยภาพล่าสุดลูกชายคนโตหม่อมโจ้ไม่ลืม มากราบวันแม่ โดยปุ๊ก อาภัสรา ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Happy Mother's Day ลูกโจ้ มาสุขสันต์วันแม่ แม่มีความสุขมากค่ะ